แม่ใส่พริกพริกผงสามช้อนเดียวให้กู ว่าทำไมกูเพชรคนเดียว โอ้ผมว่าไอ้เสียงคุณ ไปเอาของที่เดียวก่อน เราทั้งคน
แล้วเวทีเขาบ่ายเขามาเขาตอนเช้าเขาขอไปทำงาน เฮ้ยไม่เข้ากันว่ะสองข้างโอ้ยช่างมันเถอะ
จริงได้คู่นอนแล้วนะ เจ็บนะ
นี้ก็เลยโทรติดต่อได้แล้วเขามีคน
ไปจนจะถึงอยู่แล้ว
ไปประชาชนจากประชาชน ก็ก็เลยบ่เรื่องไอ้ตุลานารีได้บ่มี
ขึ้นไปขึ้นไปมันเป็นอะไรซอยกันซอยกัน ช่วยกันช่วยกัน เลี้ยงเจ้าของคนนั้น
ต้องโยงไหม
ทั่วโลกนี่แหละ
ตามสมัยนี้
ดูดูชอบ ตึงเลยดึงตึงตึงค่อยๆรูดไป
อธิการบดีเอออธิการบดี ราชภัฏบ้าน
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งปล่อยนะ
ครับเล็งไว้อยู่ครับ
เอาปล่อยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาแล้วนะครับหนึ่ง
ที่นี่เขาผ่านไปหลายก็บ้าน
ที่ครอบ น่าจะชัดกว่าของเรา
สองสาม
ได้เลย เอาเขาก่อนไป ไอเอฟพาไปเด้อ
และผัก
เข้ามาเหรอ ไอ้แม็กไล่
หน้ากระดาษเอ คงอยู่ใจนี้บ่อยู่ ชีวิตบ่เสร็จแค่ต้องสีเกรดที่เก็บไว้นานเป็นอะไรก็ให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน ครับครับ ครับสวัสดีครับ
เมื่อวานนี่พี่ดูอยู่ว่าสี่โมงยังรอด
รับโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์อยู่เนาะวัดฉลองอยู่เนาะ แล้วก็ขอเจริญพรโยมแม่ประจวบศรีจุด เดี๋ยวพ่อ อันที่ปักแล้วก็มีกับแม่เด้อ
แม่
ครับ
แม่จับเขียน
ใจดี
ล้มครับล้ม เอาเดียวกันไปครับ ครับผม
หมาก็งูว่าไป
ทำไมทิ้งแม่ไปเร็วจังแม่ร้องไห้
ว่าไปอีกเหมือนกันนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะติทันตาสันติเกยังมุนิวราวัตถุมานังเทวานังสัทธังสุตวาโจรพร้อมลูกๆบุตรธิดาเขยสะใภ้และหลานๆทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญขออัญเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่แห่งสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าววิรุฬหกมหาราชผู้เป็นอธิบดีแห่งเหล่าเทวดาทั้งปวงแห่งเขาสิเนรุพร้อมด้วยเหล่านาคาทั้งสี่ตระกูลอันมีตระกูลวรกาเทพมหิทธิมเหสักสวราธิบดีบรมปรเมศวรบัดนี้ข้าพเจ้าจะทำการกำบูชายาควิธีตามคติประเพ
ก็ตามครับ
โอเค
เดี๋ยวอาจารย์มาไอ้วัดไข่ดึงเด้อเพราะว่านอนไม่คืนนี่นอนไม่หลับ
ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุชามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสัมปทา
สา
สีเลนะนิเมวะอิโตทินังเปตานังปนรโสยถา
ก็ขอบคุณพี่น้อง ชาว หนองกระจำหัวสะพานของเราด้วย นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับก็จะมีพิธี เปิดอนุสาวรีย์อย่างเป็นทางการโดยท่านหม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคนี้ผมเช็ค ดูสภาพอากาศแล้วสี่โมงนี่ยังร้อนอยู่
ผมไปที่วัดนั่นเนี่ยเขาชื่อวัดหินโคน
อ๋อ
ใช่ท่านสร้างพระไว้ขนาดไหน
ใช่ใช่
ผมพระ เราเนี่ยรู้เรื่องเลย
เสียงพระ
ท่านก็ท่านเรียกพระ
ที่วากรอะไรก็จะมาตอนเย็น
บ่อยากเหลือเศษซากความหักให้อกอังคาอยู่ในหัวใจ สิให้เมา
พี่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนชุดเราเอาชุดนี้แหละเนาะ
ไปอีกที ไปอีกที หน
เป็นตำนานนะคะของเออชาวอำเภอลำปลายมาศนะคะรวมไปถึงกับนะคะเป็นยังไงทำไมนะคะชาวอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เมื่อกี้เห็นในคุณแม่ท่านมาตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงนะ
แดดนะคะแล้วก็ความร้อนนะคะในช่วงกิตติกาตะสิงห์ค่ะคุณภาวินี ช่วงนี้อากาศดีด้วยนะคะช่วงนี้อากาศดีมากๆกลับมาหนาวอีกแล้วนะคะต้องทำตัวเป็นคนดีนะคะของสังคมทำไมคะอาจารย์คะ หนูกระซิบทำไมก็ไม่รู้นะมีความบูมแมลงไปแล้วหนึ่งรอบ นะคะเดี๋ยวเราสองคนกระเถิบให้ท่านประธานในพิธีนะคะ
ทางในพิธีท่านเสด็จมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะ
โหเข้าซอยมานะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเดินทางมาง่ายเพราะว่าเข้าซอยมาจากถนน
อยู่
ใช่แล้วค่ะ
สังเกตจากต้นไม้แต่ละต้นที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของคุณพ่อกำนันทองใบเนี่ยอดีตกำนันตำบลหินโคน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเป็นบุคคลต้นแบบ เลี้ยงชีพโดยสุจริต มีจิตสาธารณะ จนเป็นที่ศรัทธารักใคร่ของบุคคลทั่วไป
และด้วยความรักและศรัทธาที่มีต่อคุณพ่อกำนันทองใบจับโจร คณะจิตอาสากลุ่มแม่บ้าน นะคะกล่าวชื่อของผู้แสดงในวันนี้ค่ะโจร ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ รับชมการแสดงนะคะจากกลุ่มแม่บ้าน ขอเสียงปรบเสียงปรบมือให้กับนะคะ กลุ่มแม่บ้านอีกสักหนึ่งรอบด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ อาจารย์สามารถ
รับทุกคนนะครับทุกคน
มารับทุกคนเลยนะคะ
อ่า รับรับทีละท่านเดินรับทีละท่านเลยครับ
อ่าเดินไปรับเลยค่ะ การแสดงถึงสองชุดนะคะ
เลย
อาจารย์ขา
ครับ
โอ้โหสวยงามแล้วก็พร้อมเพรียงกันมากๆนะ
ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจร กล่าววัตถุประสงค์การจัดงานต่อองค์ประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานในพิธี โอบอ้อมอารีแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากมีความอดทน อดกลั้น และมีความเด็ดเดี่ยวในการพิทักษ์ รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมและประเทศชาติ สำหรับรูปแบบแนวความคิดในการจัดสร้างอนุสาวรีย์นั้น เพื่อเป็นการยกย่องและรำลึกถึงสามัญชนคนต้นแบบ ในเรื่องของการสร้างคุณงามความดีและการรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมสิ่งแวดล้อมตลอดทั้งช่วยเหลือผู้ยากไร้และเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตลอดช่วงอายุขัย เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังนั้น ได้ศึกษาเรียนรู้และดูเป็นแบบอย่างเป็นสามัญชนคนชาวบ้าน ที่เรียนรู้และอยู่กับธรรมชาติโดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการเลี้ยงชีพ สำหรับรูปแบบอนุสาวรีย์นั้น มีขนาดความสูงรวมฐาน เก้า เมตรหล่อด้วย วัสดุโลหะรมดำ เป็นการปั้นประติมากรรมแนวมิติปรัชญาที่เน้นความเรียบง่ายคนคนลำปลายมาศนอกจากนี้ ภายในฐานรูปปั้นอนุสาวรีย์ยังได้บรรจุ อัฐิของคุณพ่อกำนันทองใบ
สวัสดีครับท่านพี่น้อง ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ ผมรู้สึกมีความยินดี ที่ ได้มา เป็นเกียรติในงานเปิดอนุสาวรีย์ ของคุณพ่อของอาจารย์สามารถ จับโจรในวันนี้ พี่น้อง ประชาชน คนอำเภอ ลำปลายมาศที่เคารพรัก ที่ได้แสดงปัจเจกลักษณะได้อย่างลงตัว มีความเรียบง่ายของเส้นที่แสดงถึง ชั้นเชิงของตัวประติมากร ว่าการถือกำเนิดอนุสาวรีย์นี้จะช่วยเติมเต็ม บริบทต่างๆของการสร้างสรรค์ ทำให้พี่น้องประชาชนคนทั่วไป ได้สัมผัสรับรู้และมีความเบิกบานในจิตใจเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดอนุสาวรีย์คุณพ่อกำนันทองใบจับโจร ตำนานนักสู้สามัญชนคนลำปลายมาศณ บัดนี้
ศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจรนะครับ มอบของที่ระลึกนะครับให้องค์ประธานในพิธีนะครับ ซึ่งเป็นประติมากรรมพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ขอกราบเรียนเชิญครับ
เสียงปรบมือให้กับนะคะท่านประธานของเราตรงนี้ด้วยค่ะ และเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ได้เลยครับได้เลย
นะคะ วันนี้เราจะเก็บภาพความประทับใจนะคะเอาเกียรติอย่างสูงนะคะมาเป็นท่านประธานในพิธีในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่สนใจจะถ่ายภาพนะครับ
นี่นะคะจะบอก มีเรื่องราว
ศาสตราจารย์
แต่ว่ามือนะคะมือมีความมุ่งมั่นนะคะ สร้างสรรค์ออกมานะคะ
แสดงความกตัญญูและเป็นอภิชาติบุตรนะครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนะคะแขกพ่อแม่พี่น้องนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่โต๊ะจีนนะคะเชิญเลยค่ะ
เลยนะครับเรียนเชิญ
บรรยากาศวันนี้ดีมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมรับ
ใจเจิดนี้หากเฮานี้อยู่คนละกับ
คนไกลอายอย่าใจดำหัวบอ เราได้เสร็จสิ้นพิธีการด้านหน้าไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
นะคะก็มาเข้า สู่ในช่วงบรรยากาศของอาหารเย็น
พี่หวานน้อย ไม่น้อยพี่ บุญน้อยน้องคอย ไม่ได้ จางร้างแก่ เดือนแรม น้องเอียงแก้มคอยลืมแล้วรอยรักได้ยินแล้วสวย ออกจากกรุงเทพตั้งแต่ สองโมงกว่า
โอ้โห
แล้วก็แวะมาเรื่อยๆผมชื่ออาเลี้ยงช้าง
แวะมาเรื่อยๆนะคะ
ตอนนั้นก็ อาจารย์สามารถยังไม่ยังไม่เกิดเลย
ค่ะ
ก็มีเป็นหลานของอาทองใบ อากำนันทองใบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ นะคะ ก็ดีใจนะคะได้กลับมาเยือนนะคะที่ลำปลายมาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอถ่ายภาพนะคะ สื่อมวลชนช่อง สามห้าเจ็ด เก้าสิบเอ็ด ไอ ที วี ยู บี ซี